กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยไปบ้างด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มา ตอนนี้มากัน
อยู่ในเกมเรือสลัดเรือโจรสลัดอีกเหมือนเดิม
ตกปลา
ตกปลาเราได้เรือโจรสลัดมา
แต่คราวนี้หนูไม่อยู่ด้วยเพราะหนูเผลอสิ้นชีพระหว่างกลางทาง
เราลี่ก็เลยเอาเรือส่วนตัวลี่มา
ว้า
แล้วลี่จะไปบ้านไหนนะ
วกัน
จะไปเกาะไหนนะ
ป้าดันนี่หน่อยจะชนกัน
สองหัวนี่ใช่ไหมสองสองหัวกะโหลกนี่นะ
ป้าหนูขอน้ำหน่อยป้าป้าเบรกเบรกก่อน
อ่ะเรานำไป
เบรก
ลี่นำไปลี่นำไปตอนนี้เราออกเดินทาง
ขอให้ป้าป้าได้ชนตูดลี่ให้ไปเบรกเร็วๆ
ตอนนี้เราออกเดินทางมาพร้อมกันแล้วค่ะ
แหว
แหม
นอ
ลี่จะไปชนทำไมเราไปเกาะนู่นก่อน
ี ป้า
เดินทางเดินทางไปเกาะนู่นให้ได้ก่อน
ไป
ไปค่ะ โอ้ยตรงนี้ก็ยังไม่เคยได้เลยเนี่ยตั้งหลายตัว แต่ไปตกที่เกาะก็น่าจะได้เหมือนกันเฮ้ยมีเพื่อนยืนตกปลาอยู่ลี่
ที่เขาไปเสกแล้ว
อ๋อปลาฉลามนี่นะตรงเนี้ยปลายังไม่เคยได้แล
หนูเคยได้เมกาลาดอน
ปลาปลายังไม่เคยได้อ๋อตัวแรกคือเมกาลาดอนเหรอคะ ดิฟดิฟเข้าโชว์เลยดิฟดิฟเข้าโชว์เลย ไอ้แล้วจอดขวางด้วยเป็นไงเรา จอดขวางเรือด้วย
เลยไม่ใช่
เรือเล็กควรออกจากฝั่ง
เนี่ยเหยียบกระบอกเหยียบอะไรทั้งอย่าง
เอาลี่ลองเลย
โอ้ตกได้ตรงเนี้ย
ตรงนี้ได้ไหมเดี๋ยวเราเปิดออโต้กันไว้นะครับ ดูที่จะได้ตัวใหญ่ไหม แบบป๋ายังไม่ได้ตัวตัวแรเมกาลาดอนอ่ะ
เมกาลาดอนหนูเคยได้แล้ว นี่ไง
นี่ไงไม่ได้
ผมมัน ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ หรือว่าใช่
ก็ตัว
มัน
ไม่ไม่
มันดูตรงไหนนะป๋าจำไม่ได้ละ
กดที่กระแบกเฮ้ยมาดูได้แต่
เอ้ยนี่นี่อะไรเนี่ยเนี่ยอยากได้แบบเนี้ยอันนี้ของใครของป๋าของป๋า
เอ้ยเอามา ฉลาม
ฉลามเหรอโอ้โห
ตัวเดียวกับหนู
เหรอ
เฮ้ยวานนะวานปลา
วานเหรอ แล้วดูตรงไหนนะ
กดหนังสือ กดลูกปลา
หนังสือ
กดเลื่อนเลื่อนตอนนี้พวกเราได้ตัวอะไรนะมันเป็นระดับ
อ๋อมันแล้วแต่พื้นที่
ปลาปลาได้อีกรอบรู้ตัวไหม
จริงเหรอ
เนี่ย
เฮ้ยนี่ตัวนี้ตัวที่มันเอามาขิงปลานี่นะ
คิงเฮ้ยปลาหนูได้ตามมาแล้วมา
เฮ้ยลี่ก็ได้โอ้โห เพราะพวกเราเลเวลสูงหรือเปล่า
ไม่รู้
โอ้โหลี่ดู
เฮ้ยสมบัติ
เรามาขิงซะหน่อยเรามาขิงซะหน่อย level up แล้วรีบเอา up strength ดีกว่าจะได้ยกยกเบ็ดขึ้นได้ up strength ไปด้วย เฮ้ยตกตกรีบตกก่อนเฮ้ยเราวอกแวกไม่ได้เนี่ยเราต้องรีบทำเงินตรงเนี้ยทำเงินได้ แล้วตอนนี้ได้ของดีด้วยเฮ้ยรีบมาอีกแล้วเหรอ
กุ้งมังกร
ทำไมมันแวบแวบแวบเป็นแสงอะของลี่
ไม่รู้ เหมือนกัน
แปลว่ามันแรดิมันแพงอะดิ
ปลาแค่นิดเดียวปลาได้แค่กล่อง ถ้ามันตกนานขนาดนี้ ถ้าถ้าตกนานแปลว่าเราได้กำลังได้ตัวแรงหรือเปล่าไม่รู้
มันต้องเป็นแสงขึ้นถ้าได้ตัวแรเนี่ยมันไม่มีแล้วแสงเอ้ยนี่ไงอ๋อมัน
ตกไปนั่น
เฮ้ยรีขึ้นมา เดี๋ยวมันเข้ามาเองไม่ต้องแล้ว
<laughs>
ดีต้องตกได้หลายๆตัวก่อนรีถึงจะเอาไปขายได้โอ้มีแสงขึ้นมาไหมไม่มี แสงเล็กนิดเดียวมันต้องเป็นแสงแล้วเอฟเฟกต์แบบสุดยอดใช่ไหมคะ
ใช่ด้วยเขาตกได้ปลาฉลามยักษ์
ปลาฉลามยักษ์ เดี๋ยวเราเวลสูงกว่านี้ก่อนนะเราค่อยเปลี่ยน map เอา
เฮ้ยปลาได้อะไร
ปลาธรรมดา
หนูเคยได้
เอ้ยนี่ไง ของลี่แต่เป็นแสงนิดนิดเดียวเราต้องเป็นปลาฉลามยักษ์
เหมือนคราวนั้นอะปลาฉลามนั้น
อ๋อเราดูชื่อเกาะได้ชื่อเกาะนี้ชื่อว่าเกาะอะไร
นี่ผมไม่รู้
ภูเขาไฟ volcano
คนนอก
เราก็ไปดูในสมุดภาพ
นี่เพื่อที่ตัวเลย
สมุดภาพหาคำว่า volcano นี่ไง volcano เราได้ครบหมดแล้วยกเว้นตัวเนี่ย เอ้ยอันนี้ลิลลี่รู้จักมันคืออะไร
อะไรนะ
S H R I M P
S เล็ก
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรอ่ะ
ลิลลี่เคยจะอ่านศัพท์คำนี้
คืออะไรวะ
S H R I M P
ชัก
ชิม
ชิม
อะไรวะ
ชิมอะไรอ่ะ
มันเป็นกุ้ง
เอากุ้งมังกรได้
ป้ายังไม่ได้ป้าขาดกุ้งอย่างเดียวแบบเนี้ย
ถ้าดูไงนะสมุดนะจำไม่ได้แล้ว
index ค่ะ index
แบ็คแพค
index แล้วไป volcano
คือตัวตัววีใช่ไหม
ไม่ใช่คิดตอนนี้มี
ว่าเขาได้หนูครบหมดแล้ว
เอางั้นต้องไป map อื่นแล้วลี่ได้ครบเอาปลาขาดกุ้ง
กุ้งมังกร
กุ้งฝอยไม่ใช่กุ้งมังกรกุ้งฝอย
แต่หนูชอบเรียกว่ากุ้งมังกรตลอดอะ
ปลาต้องได้กุ้งก่อนปลาจะได้เต็ม map
หนูไอ้กุ้งทำไมกุ้งมันตกแย่ขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างนี้ได้ไปอีกรอบแล้วกุ้งหนู
เอาลี่ได้กุ้งเหรอ
อือฮึ
แล้วทำไมปลาไม่ได้
ป้าสลับที่สลับที่เก็บเบ็ด
ปลา ลี่ใช้เหยื่อเหรอ
ยังใช้เหยื่อของขวดสีเขียว
เอาปลาปลาไม่มีปลาไม่ได้
ปั๊บปั๊บ
ปลาไม่ได้ใช้เหยื่อ
ไปซื้อเหยื่ออันนี้มันจะติดเหยื่อ
นี่ไงอันไหนอันไหน
ของขวัญสีเขียวไปไม่เคยได้
รีบไปซื้อมาเลยเหรอ
อือฮึ
ปลาไม่ได้ซื้อปลาเปิดจากของขวัญมา
อือหือเสียตังค์ฟรีๆ
ปลาต้อง ตังค์ไม่ได้ต้องเปิดจากของขวัญ
อ่ะบางอันหนูก็เสียตังค์บางอันหนูก็ไม่เสียตังค์เลย
ลิลิของของของขวัญลี่เต็มเลยว่ะไปดูไปดูของขวัญที่นี่มาตรงนี้มาตรง
เนี่ยป้าสับ
backpack แล้วมานี่กล่องของขวัญเนี่ยมันเปิดได้นะ เนี่ย big gift เอ้ยได้กุ้งแล้วป้าได้กุ้งแล้วครบแล้ว
ก็จะกุ้ง
ไป
ไป ขึ้นเรือแต่ละคน
เก็บ
ค่อยไปขายอีกรอบหนึ่งไป
งั้นงั้นเราต้องดูในกระเป๋าสิ
ป้าไม่ทันได้หนูออกเรือไปแล้ว
ดูกระเป๋าว่าแบบไหนที่เรายังไม่ได้ Christmas Village ไหมล่ะ Christmas Village
คริสต์มาสคริสต์มาสนี่นี่เกาะเขียวเกาะเขียวเร็วๆไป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 
ลิ ไหนลิลี่มองเอาลิลี่ออกไปก่อนลิลี่ ตัน เป็นตัน ไหนเกาะเขียวนี่ไงเออใช่คริสต์มาส Christmas Village นี่อ่านออกใช่ไหม C R I
อ่ะฮะ หนูดูหนูดูตัวแรกแล้วก็จดจำตัวแรกแล้วก็เบรกเบรกตรงนี้เบรกเบรกอย่าชนนะ
Christmas Village อ๋อเนี่ยเหรอตรงนี้เหรอ เราไม่ไปตกที่เกาะเลยดิงั้น
ไม่เอาหนูขี้เกียจ
ถ่ายกันถ่ายกัน นี่ต้องเอ้ยมีสีด้วย
นี่อยู่ในปลาถิงอาหารหนูเต็มๆ
Christmas Village
นี่ตัวที่ก่อนดีกว่าไปไป
อืมตัวที่เอาโถเอ้ย
เอ้ยเพื่อนมาป้าป้ารถตำรวจนั่นไงที่ซ่ากับป้ามันไปชนแล้วไปชนแล้วมันจอดอยู่มันจอดอยู่มันจอดอยู่
ไหนอยู่ไหน ไหน ใช่ตรงไหนฟ้าไม่เห็น
ไม่มีป้าหนูพูดผิด
ไม่ใช่นี่มันอยู่ตรงนี้นี่ไง
มันไปจอดเทียบท่าตรงนี้ไปแล้วก็กระโดดเอิงเอิงเอิง
เขาเขาน่าจะตกแถวนี้แหละ
เอิงเอิงเมื่อกี้ององไปแล้ว
อึ๊บ ออโต้เลยสิครับ Christmas Village มันป้ามันไม่ป้าน่าจะไม่ได้หลายตัวเลยนะเนี่ยอยู่เนี่ย เนี่ยเป็นนิ้วหมดเลยเนี่ย มีปลาหมึกยังไม่ได้ ตัวแรของที่นี่ก็ยังไม่ได้ shadow เนี่ย
ชาโดว์เลย
shadow อะไรไม่รู้มี giant worm หนอนยักษ์อะ giant giant worm เฮ้ยมีเพื่อนมาตกด้วย
แต่ไหนเกาะวินเลจ
ป๋าลองใช้เหยื่อเหยื่อแบบสุดโหด
คือตัวอะไรตัวนะ C ใช่ไหม C H ใช่ไหม
ใช่คริสต์มาส
C H
ป๋าลองใช้เหยื่อแบบสุดโหดดูละ
Christmas Village แต่ไม่หา Christmas Village ไม่เจอ ป้าไหน Christmas Village อะเนี่ย
ก็ต้องเล่นเราสี่ไง ขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง นี่ไงรีตั้งหลายตัวที่ยังไม่ได้นี่ไง
อยู่ในตัวนี้มาแล้วเราก็เรียกเป็ด ได้เลยพวกเราได้บิ๊กชักนิวแล้วใช่ไหมป้า
ใช่คริสต์มาสเราได้ตัวนั้นไปแล้วตั้งแต่ตอนแรก
ตั้งใจเหยียดมันไม่ติดนิงเปลี่ยนเหยื่อก่อน
มันไม่ได้อะไรแปลกๆเลย
ก็เหมือนกัน
เอ้ยป๋าได้ตัวมังกรมา
ไม่ใช่
ซานต้าไซเลน Christmas shark ป๋าก็ยังไม่ได้ เอ้ยได้แต่ตัวมังกรมา หรือเราต้องเปลี่ยนที่ตกลี
หนูว่าต้องเปลี่ยนที่ตกกัน
เนี่ยมันได้แต่ปลาตัวเดิม
แต่หนูอดทนกับปลาตัวเดิมไม่ไหวแล้ว
ดีต้องอดทนก่อนเพราะดีต้องเอาไปขาย
บงบงช่วยด้วยบง
รีบไปตกตรงไหนนะ เฮ้ยมีเพื่อนยืนตกอยู่ตรงนี้มาดูไปดูเพื่อนหน่อยสิ
ตกเลยนะ
เพื่อนได้อะไรบ้างเพื่อนมีอะไรดีๆไหม
ถ้ามันเทรดได้บอกเลยขอเทรด
น่าจะถิ่มโอ้ยดีป้าเจอแล้วนี่มันได้เพื่อนได้ เพื่อนได้
ป้าชาติไหนหนูจะได้ ป้าหนูตกวันนี้
โอ้โหยังโหดเลยอ่ะเนี่ยเพื่อนได้อีกแล้ว
เฮ้ยป้า
เพื่อนขิงเอ้ยเอ้ยใครใครมาขิง
เฮ้ยขิงกลับขิงกลับป้าขิงยังด่วนเลย
ขิงกลับขิงกลับ
เอาฉลามยักษ์โผล่ขึ้นมาเลย โยบน
โอ้ ขิงกลับขิงกลับ เฮ้ยมีคนมีคนมาขิงเต็มไปหมดเลย
แม่ ตัวใหญ่ก็ที่เหลือกัน ไปได้โดดเป็ดลำกัน
มีมีคนมาขิงกันเต็มไปหมดเลยเพื่อนขับหนีเลยมันมาขิง ใครมาขิงเนี่ย
นี่มันก่อแห่งความขิงนี่แหละ แล้วเราก็ตกไปด้วยดีกว่า ป้าตกไปไหนอ๋อตกนี่ตกใจหมด
เพื่อนหนีไปหมดแล้ว เพื่อนหนีไปเลยเมื่อกี้เนี่ยไอ้ตัวนั้นเอามาขิงใหญ่เลย เอ้ามาไม่เห็นได้อะไรแปลกๆเลยไอ้ตัวนั้นได้แปลกมากเลย
แต่เราเนี่ยแหละแปลกสุดแล้วป้า ป้าเราเนี่ยแหละแปลกสุดแล้ว ไม่มีใครนั่งไหนแปลกกว่าเราอีกแล้ว
ป้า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 ต้องหันหน้าไปทางนู้น
ป้าป้าป้าขายได้ยังปลาทั้งหมดอะ ไปขายไหม
ยังเลยค่ะ
เราจะไม่ขายได้ก่อนจะเก็บไว้กับตัว เฮ้ยมามาแข็งแข็งแข็ง
นี่เอามาขิงทำไมเนี่ย
เอาเนี่ยขอสักคน
โอ้มันเอามาขิงโชว์อีกแล้วลี่มันเอามาขิงกว่าอีกแล้ว ไอ้ปลาได้ตัวเขียวมา
แข็งแข็ง
โอ้เพื่อนก็เอามาขิงอีก นี่มันก่อแห่งความขิง
ไม่ตัว
เต็มจอเลยอ่ะ
ป้า
<laughs> เพื่อนขับหนีไปแล้วมันขิงมันเบื่อแล้วมันเบื่อ เบื่อขิงแล้ว ปลาได้ครบแล้วมั้งเนี่ยไปขายดีกว่า
ยัง ยังไม่ครบเลยปะ
โอ้ยังยังไม่ได้เลยอ่ะเพิ่งจะได้ชาร์กไอ้นี่เอง สงสัยต้องลองเปลี่ยนเหยื่อ ใส่เบ็ด
เราจะเปลี่ยนเหยื่อเหมือนกัน แต่ครั้งนี้เปลี่ยนเหยื่อ บุ๊ก
นี่ได้อะไร
ได้กล่องของขวัญ
อืม ได้งองก่อนเหมือนกัน
หนูได้เป็ด
Monster Fish
หนูได้เป็ด ป้าป้าหนูเพิ่งรู้ว่าในน้ำมันไม่มีอะไรตอนพวกเรา
โอ้นี่อะไรเนี่ยสโลเคน เอ้ย เราควรจะออกเรือไปข้างนอกไหมเนี่ย
ไปข้างนอกเถอะป้าหนูเบื่อ
ใช่ตรงนี้มันไม่ค่อยมีใช่ไหม
ไม่รู้จะขิง
แต่ตรงนี้เราควรจะมันจะได้ทั้งเลเวลเลยนะ
ป้าหยุด ป้าถ้าป้าพูดไปอีกทีหนูจะหนูจะกางปลาฉลามนั่นออกมา
บังวิวเลยใช่ไหมไปไปเถอะ
ในแบ่งไว้ให้หมด
ไปเอาเรือเรา
ไปกัน
ไปขายปลาก่อนไหม
ได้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 
เอาลี่ถือปลาฉลามมาทำไม
คนว่าขอขายปลา
มันเดินมันเดินตามมาขิงเลย มันเดินตามมาขิงเลย
ขอขายปลานะคะ ป้า
เซล
ป้าขอขายปลาของเขา
ทำไมได้แค่แสนสองเลยลี่ลี่ลี่ขายสิ นี่ไปขายนู่น
คุณพี่ถ้าคุณพี่ไม่ให้จะเข้าสิงกับพี่นะคะ
โอเคลี่สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราเปิด shop แล้วเดี๋ยวเราไปที่ map ใหม่รอ ระหว่างนี้รีบฟาร์มไปก่อนระหว่างนี้เดี๋ยวรีบไปอาบน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาตกปลา
ป้าหนูขายของหนูขายของป้าของ
เดี๋ยวรีบไปอาบน้ำก่อนแล้วค่อยมาตกปลาใหม่นะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะฝากช่องหน่อยค่ะ
ป้าหนูขายของ
ฝากช่องหน่อยค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ลงไปเป็นใจดูกดได้ค่ะบ๊ายบาย
อ๋อนี่เข้าไปขายของในนั้นเหรอคะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะครบสิบห้านาทีพอดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขายของ